เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
มีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับกับเจ้า Nissan Juke นะครับหลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากนะครับวันนี้มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันและคันนี้เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลรถบ้านมือเดียวนะครับราคาบอกเลยว่าไม่แพงนะครับถ้าใครชอบสนใจวันนี้รีบมาจัดเลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า Nissan Juke นะครับผมรุ่น หนึ่งจุดหก วี ท็อปสุดแล้วนะครับรถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับสีดำเดิมจากโรงงานครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยจัดใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับราคาเนี่ยออกใหม่คันนี้ เก้าแสน กว่าบาทเป็นมือสองวันนี้ผมขายเพื่อนๆเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองครับถ้าใครชอบสนใจจัดเลยนะครับด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับกระจังหน้านะครับผมเป็นชุดแต่งโครเมียมพร้อมกับโลโก้นิสสันนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสองจุดเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานของนิสสันนะครับเป็นยางของ Bridgestone ครับสเปคยางเนี่ย สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ครับและคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับดีไซน์ค่อนข้างสวยโฉบเฉี่ยวมากครับและคันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับเพื่อนๆมีมาให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสองจุดเดิมจากโรงงานนะครับพามาชมห้องโดยสารด้านหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับกว้างขวางมากนะครับเป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับสังเกตอะไรไหมครับตัวหัวเบาะคนนั่งและคนขับนะครับมาพร้อมกับจอทีวีสองจอนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวแต่งมาให้เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงครบถ้วนนะครับผมและต่อมาลองส่องด้านบนนิดนึงครับผมช่องเก็บของด้านท้ายนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะครับสามารถวางของได้เยอะเลยครับเพื่อนๆต่อมานะครับผมลองส่องโครงสร้างกันเลยนะครับน็อตยึดฝากระโปรงด้านท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมรถเราทุกคันรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้เลยครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ airbag หนึ่งใบนะครับมาที่คอนโซลตรงกลางนะครับผมเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มานะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังครบเลยนะครับแอร์คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับแอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับ เกียร์คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเพื่อนๆและตัวนี้มาพร้อมกับเบาะหนังแท้สีดำนะครับสภาพเบาะคันนี้ค่อนข้างสวยและใหม่มากนะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับพามาชมเบาะนั่งตอนหลังคันนี้นะครับสังเกตไหมว่าภายในค่อนข้างสวยและใหม่มากนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยที่หัวหมอนนะครับซ้ายขวาเนี่ยมีหน้าจอทีวีให้สองจอนะครับบ่งบอกถึงความสะดวกสบาย entertainment นะครับถ้าใครชอบนั่งไปดูหนังไปนะครับซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์เลยครับโครงสร้างคันนี้นะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับลองสองด้านหลังกันต่อนะครับประตูทั้งสองบานฝั่งด้านซ้ายนะครับเดิมหมดนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบครับเพื่อนๆโครงสร้างด้านขวานะครับก็เดิมหมดเหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับผมลองสองด้านหลังกันต่อนะประตูทั้งสี่บานนะครับรถไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับรถเราทุกคันนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับซื้อไปสบายใจหายห่วงครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับผมภายในเป็นสี two-tone นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มาให้นะครับถ้าใครมองหา Nissan Juke นะครับซื้อคันนี้ไปคุ้มเลยครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี อัตราเร่งดีมากขับขี่ดีมากนะครับและต่อมานะครับลองส่องเลยครับซอกด้านในนะครับน็อตเห็นไหมครับด้านในไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับไหลมาที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คครบหมดเลยนะครับมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายครับรอยแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับคันนี้รับประกันอีกครั้งว่ารถบ้านมือเดียวใช้งานคนเดียวที่สำคัญเนี่ยรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับซอกด้านในฝาโปร่งด้านบนนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวครบถ้วนหมดนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้บอกเลยว่าซื้อไปใช้งานคุ้มเลยครับ สรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Nissan Juke คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสี่ ครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก วี ท็อปสุดแล้วนะครับเลขไมล์แท้ไปแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินสีดำเดิมจากโรงงานนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสน ครับเป็นมือสองวันนี้ผมขายเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองครับและคันนี้สามารถผ่อนได้ยาวแปดสี่งวดเลยนะครับถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับไม่พอนะเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ